เอาเร็วหนึ่ง
สอง
สวัสดีค่ะ
ปีค่ะ
เอิญค่ะ
และนี่คือรายการ The
Shark ค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการ The Shark ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนคะปี
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ สระ
ว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำค่ะ
มันใช่หรือเปล่า แล้ววันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกันที่สระว่ายน้ำคะ
ดูจากชุดแล้วนะคะว่ายน้ำ
ไม่ใช่ เราไม่ได้มาว่ายน้ำนะคะ แต่เราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคลมชักและการ
ออกกำลังกายค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะเรียกว่าเจาะลึกเลยทีเดียวว่ากีฬาไหนบ้างที่ผู้ป่วยโรคลมชักสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยค่ะและกีฬาไหนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ปลอดภัยค่ะและ ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ผู้ป่วยลมชักเนี่ยจะไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย เพราะว่ากลัวว่าออกกำลังกายไปแล้วจะเกิดอาการชักทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเพื่อนล้อทำให้เป็นปมด้อยแล้วก็ขาดเพื่อนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ เราสองคนเนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ให้ทุกคนกันนะคะ ว่ากีฬาไหนที่สามารถเล่นได้ และกีฬาไหนที่ควรระมัดระวังค่ะ
เรามาเริ่มที่กีฬาแรกกันเลยค่ะ นั่นคือกีฬาว่ายน้ำค่ะ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ถูก ร้ายเลยโอเคไม่ร้อนละโอเคค่ะ เรามาดูกันที่กีฬาแรกนะคะ คือกีฬา
ว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยจะระมัดระวังนะคะ ไม่ให้บุตรหลานเนี่ยว่ายน้ำเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอาการชักแล้วก็จมน้ำได้นะคะ แต่ว่าจากผลสำรวจของนักวิจัยเนี่ยสำรวจออกมาแล้วนะคะ ว่าผู้ป่วยโรคลมชักเนี่ยมีโอกาสที่จะจมน้ำหรือเกิดอันตรายทางน้ำเนี่ยได้เท่าคนปกติค่ะ
ก็คือว่าใครก็ตามว่ายไม่เป็นก็จม
ใช่ค่ะเพราะว่าคนผู้ป่วยเป็นโรคลมชักนะคะ
ปกติ
จะเกิดอาการชักได้เนี่ยอันเนื่องมาจากการหายใจเร็ว แล้วก็แรงมาก ซึ่งเรียกว่า
Hyperventilation
อีกครั้งค่ะ
Hyperventilation
ใช่ค่ะ
Hyperventilation.
ถ้าสมมติผู้ป่วยสามารถหลีกเลี่ยงอาการหายใจเร็วและแรงได้เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงการชักได้ค่ะ
ค่ะงั้นแสดงว่าเราสรุปได้ว่ากีฬาว่ายน้ำกับโรคลมชักคนที่เป็นโรคลมชักสามารถว่ายน้ำได้อย่าง
ร้อนมากค่ะ ปลอดภัยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ปลอดภัยค่ะ
ต้องทำไมคะ
จะต้องแจ้งค่ะผู้ควบคุมความปลอดภัยของสระว่ายน้ำให้รับทราบก่อนนะคะเพื่อที่จะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินจะได้เข้าไปช่วยได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ งั้นเราไปดูกันที่กีฬาต่อไปเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ อุ้ยทางไหนนู่นนู่น
อ้าวทางนี้ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ลู่วิ่งค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะบอกว่าอะไรคะ
ผู้ป่วยโรคลมชักกับกีฬาการวิ่งนะคะ สามารถเล่นได้อย่าง
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยค่ะ เหนื่อยมากค่ะท่านผู้ชม
วิ่งต่อค่ะ วิ่งต่อค่ะ
วิ่งไปดูกีฬาต่อไปกันค่ะ ไปค่ะ
สาวปลิก
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สนาม
ฟุตบอลค่ะเรากำลังจะมาบอกว่ากีฬาฟุตบอลนะคะเป็นกีฬาที่เล่นได้แต่ต้องมีความ
ฟุตบอลค่ะ ระมัดระวังค่ะ
ระมัดระวังค่ะ
แต่สำหรับใครนะคะที่แบบว่ามาเชียร์แฟนแฟนฉันเป็นนักบอลนะคะ
สามารถมาเชียร์ได้นะคะโดยที่ไม่ต้องระวังว่า
ระวังหายใจทีระวังหัวใจจะวาย นักฟุตบอลหล่อไปกันค่ะ
ไปค่ะ กีฬาต่อไปนะคะคือกีฬา
เทนนิสค่ะ
สำหรับกีฬาเทนนิสนะคะผู้ป่วยโรคลมชักก็สามารถเล่นกีฬาเทนนิสได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
ค่ะก็มาอีกหนึ่งกีฬานะคะคือกีฬาแบดมินตันค่ะเป็นไงบ้างคะกีฬาแบดมินตัน
โอ้โหเหนื่อยมากค่ะสนุกมาก
กีฬาแบดมินตันนะคะคือเป็นกีฬาที่ผู้ป่วยโรคลมชักสามารถเล่นได้อย่าง
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
อีกครั้งนะคะปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยค่ะ ค่ะและกีฬาต่อไปของเรานะคะคือกีฬา บาสเกตบอลค่ะสำหรับกีฬาบาสเกตบอลนะคะผู้ป่วยโรคลมชักสามารถเล่นได้ค่ะแต่ก็ต้องระมัดระวังในการเล่นนะคะ ค่ะแล้วต่อเอาวันนี้ค่ะ เอาไปค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับจักรยานค่ะเพราะเราต้องการจะบอกว่าผู้ป่วยลมชักกับการปั่นจักรยานนะคะสามารถปั่นได้ค่ะแต่ว่าต้องระมัดระวังค่ะเอาคันไหนคะ
แต่ต้องระมัดระวังค่ะ เอาคันนี้ค่ะเราไปกันเลยค่ะคันนี้สีสวยมาก
ไป อุ้ย
มันล็อกค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะครับคณะนี้จักรยานคณบดี
เอามาคณะบดีไปของคณะบดี
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูหลากหลายชนิดกีฬาด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นกีฬาที่ผู้ป่วยลมชักนะคะสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยและผู้ป่วยลมชักเล่นได้อย่างปลอดภัยแต่ต้องระมัดระวังนะคะและสุดท้ายแล้วคือเล่นได้อย่างปลอดภัยแต่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะ
คือสรุปแล้วนะคะว่าผู้ป่วยโรคลมชักเนี่ยสามารถเล่นกีฬาได้ค่ะควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะแต่ว่าต้องเลือกกีฬาให้เหมาะสมกับตนเองค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
สุดท้ายนะคะขอฝากไว้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องโรคลมชักค่ะสามารถส่งคำถามมาตามอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ทุกคำถามนะคะเราจะพยายามตอบ
นะ
ค่ะ ค่ะเราจะพยายามตอบทุกคำถามนะคะที่คุณผู้ชมสงสัยเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะปีและคุณเอิญต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ